โอเค
ป้าหมอมันนี้เป็นเลโก้ตอนที่มันเป็นฐานของ บอลตอนที่มันต้องอาการเอาบอลไปเฟี้ยงตรงซ้ายอ่ะ ที่มันโดนชิ้นใน
เขาเรียกว่าโบลิ่งลูกโบลิ่ง
ชิ้น โบลิ่งอ่ะถ้าโบลิ่งอ่ะ บอลสี สี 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 black อ่ะมันจะไปชนอี
อือฮึ สี black คือสีอะไรบอกพ่อหม่อม สี black คือสีอะไร
สีอะไรอ่ะ
อ้าวพูดภาษาไทยลูกสีอะไรสี black อะสีอะไร สีดำลูกสีดำ
สีดำอ่ะ
เออเอา
ที่มันไปชนนี่พุ่ง คล้ายๆอันนี้อ่ะ
อือฮึ
มันอีกคล้ายๆนี้มันก็จะล้มมันก็จะมี อีพวกเนี้ยไปไปเหมือน อย่างนี้ที่มันล้มมันก็จะเอามาใหม่เหมือนอย่างนี้อ่ะ
เอามาตั้งไว้ใหม่
เอามาตั้งไว้ใหม่
อ่าต่อไป
สมมติว่าตอนนี้ moving on right now it mean this มัน
อ้าวอ้าว ภาษาอังกฤษแล้วลูกเอาภาษาไทยภาษาไทย
อันเนี้ย มัน มันเป็น รถมอเตอร์ไซค์ตอนที่มันมีซ้าย ถ้ามอเตอร์ไซค์มันมีซ้ายอ่ะ
เขาเรียกว่าพ่วงข้างลูก
มันจะ มันมอเตอร์ไซค์อันนี้มันเป็นม่วงข้าน
พ่วง พ่วง
มันพ่วงข้านมันก็มี อีกคนเนี้ย
อือฮึ
อยู่ตรง บ่วงข้างอ่ะ มันก็มีหมอนี้ขับพ่วงข้าง